สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับเอกแล้วนะคะ ที่ช่อง Nutty Journey ค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองกันทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะ เป็นวันหยุดแต่เอกก็ไม่หยุดที่จะทำงานนะคะ แวะมาหาลูกค้านะคะ แถวราชบุรีนะคะ แต่ว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ย เราก็ ต้องหาอะไรกินรองท้องกันก่อนเนาะวันนี้เนี่ยก็ เดี๋ยวพาไปกินร้านไหนอะค่ะ เดี๋ยวคอยชมกันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะนี่เลยถึงแล้วทุกคนนี่ด้านข้างเอ๋เลยนะคะ ก็คือ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ระหว่างทางค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำงานต่อเนาะเราก็ต้องอ่าเขาเรียกว่าเติมเพิ่มพลังนะคะ นี่มาแนะนำร้านนี้เลยก็คือเปิดจาก Google นะ ชื่อร้านว่า ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหรือ
โบราณ ป้าฮวย
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำยายฮวย นะ ก็เดี๋ยวถ้าไงเนี่ยพิกัดเดี๋ยวเอจะลงไว้ใต้คลิปแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวเราลงไปหาป้าฮวยกันเลยค่ะ แล้วไปดูว่าก๋วยเตี๋ยวเขาจะเด็ดอย่างที่เขาล่ำลือกันไหม เดี๋ยวไปกันเลยค่ะทุกคน ก่อนลงไปนี่ อย่าลืมใส่แมสด้วยนะ เดี๋ยวเราไปกินของอร่อยกัน แต่ว่าเราก็ต้อง save ตัวเองด้วยนะ นี่ โอเค ไปกันเลย
ค่ะเอ๋ก็เข้ามาที่ร้านแล้วนะคะ เป็นชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณ ป้าฮวย เป็นเจ้าเดียวแล้วก็มีสาขาเดียวด้วยนี่อ่านจากด้านบนเนาะเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณ อันนี้เขาบอกว่าเปิดมานานกว่าห้าสิบปี
ไม่เคยปิดเลยนะเนี่ยเรายังไม่ได้นอนเลย
ยังไม่นอนเลยคือเปิดมาห้าสิบปีแล้วไม่ใช่ ก็นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเอ๋จะขึ้นป้ายไว้ด้านนี้เลย นี่ด้านนี้นะคะร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณป้าฮวยก็อ่าเขามีหอยทอดด้วยนะเผอิญว่าเดินมาเราก็เห็นก็เลยเราก็เลยสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวไปเนาะแล้วก็จะเป็นหอยทอดเดี๋ยวลองมาชิมกันนะว่าอร่อยไหมแต่ว่าเดี๋ยวต้องบอกนิดนึงว่าอันนี้เราเข้ามาที่จังหวัดราชบุรีเนาะก็เขาก็จะมีให้นั่งเนี่ยก็คือเว้นระยะห่างนะปลอดภัยแล้วก็เราก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะนี่ด้านหลัง อันนี้ป้าเขาก็น่าจะทำอยู่ด้านหลังเลยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเรามารอกินกันนะว่าจะอร่อยอย่างสมคำล่ำลือไหมเรามาแล้ว เฮ้ยน่ากินอ่ะ นี่ทุกคนมาแล้ว เดี๋ยวเราลองมาชิม เส้นเล็กต้มยำก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวชิมน้ำก่อน เป็นแบบโบราณที่ชอบเลยอะเป็นแบบเป็นหมูแบบปากช่อแบบ อืม ไม่ต้องปรุงเลย ปกติกินก๋วยเตี๋ยวนะเป็นคนที่เรื่องมากมากต้องปรุง มันจะอร่อยยังไงก็ต้องปรุง เสียงรถบรรทุก เส้นดี ลวกดี นุ่มกำลังดีเลยก็ เราก็สั่งมาอีกชามหนึ่งนี่ อ่า เส้นบะหมี่ แห้ง เดี๋ยวเราชิมแบบไม่ปรุงก่อนนะคะทุกคน อืม อะไรขนาดนั้น ไม่ต้องปรุง
อร่อยกันเนาะ
อืม ไม่ต้องปรุงทุกคน
มี มากินเลย แนะนำ
ชิม ไม่โม้
ไม่จบปลา
เยี่ยม อร่อยมาก อร่อย อร่อยมากทุกคน เกลี้ยงทุกคนอีกหนึ่ง อืม อะไรอะ แมลงวัน ชิมน้ำเย็นตาโฟก่อน อุ้ยแต่น้ำแบบว่าอย่างที่ชอบเลยอะ อุ้ยก็เอา ปลาหมึกแบบซอยอย่างนี้เลยอะ จะเปรี้ยวๆหน่อย แต่ว่าอันนี้รสจัดรสจัดนะ ถ้าก่อนกินก็ควรที่จะปรุงก่อนนะทุกคน เพราะว่ารสอันนี้เย็นตาโฟจะจัดหน่อย ถ้าทานจะหยุดไม่อยู่จริงๆ มาอีกแล้ว อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ เป็นน่องไก่นะ เดี๋ยวเราชิมน้ำซุปก่อน อืม น้ำซุปดี ไก่ชิ้นใหญ่นะ ได้น่องสองน่อง แล้วก็จะมีเลือด นี่เดี๋ยวเรามากินกัน อร่อย นี่เลย นี่หอยทอดน่ากินมาก แล้วเขาก็ ทอดได้แห้งมากๆเลย นี่ นี่ เดี๋ยวเราชิมกันเลย มีคนมาแย่งกิน โอ้ <laughs> หวงหวง นี่เดี๋ยวเรามาชิมกันนะทุกคน เป็นไง
ดี
เป็นแบบว่ามันแห้งอ่ะ
ใช้ได้อยู่
โอ๊ยอะไรนี่
มันไม่เลี่ยน
อะไรบิน
แมลงเอามือปัดดิมือปัดดิมือปัดของผมอ่ะ
ไปยัง อืม นี่มันจะมากินนะสิ อืมเอาซอสเลย อืม ดีแห้งดีกรอบดีชอบแบบนี้
มันไม่เลี่ยน
พูดถึงอ่ะ หอยเขาอ่ะ ไม่ได้ตัวใหญ่มากนะ แต่ว่ามีมาหลายตัว แต่ว่าที่สำคัญอ่ะ อืม เขาผัดได้แห้ง แล้วก็อร่อย ไม่เลี่ยนดี ผ่าน กินอิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนบอกเลยว่าอร่อยทุกเมนูเลยนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนะคะ อ่า ค่าเสียหายทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ได้ปริมาณที่แบบว่า ก็ถือว่าไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยนะ แต่ว่าอิ่มมากๆที่สำคัญอร่อยค่ะทุกคน ก็ร้าน อ่า ก๋วยเตี๋ยวโบราณป้าฮวยเลยนะคะ เดี๋ยวเอ๋จะลงพิกัดไว้ด้านล่างค่ะ